ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เป็นการประชุมกรอพาณิชย์ ภาคใต้ ซึ่งถือเป็นการประชุมกรอพาณิชย์ในส่วนภูมิภาคเป็นครั้งแรก ซึ่งถัดจากภาคใต้ก็จะมีการประชุมในส่วนของภาคกลางที่จังหวัดระยองภาคเหนือที่พิษณุโลกแล้วก็ภาคอีสานที่อุบลราชธานีหรือที่นครราชสีมาต่อไปนะครับเพื่อจะได้ลงลึกการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ส่วนราชการอื่นและภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดและลงลึกถึงการแก้ปัญหาในระดับภาคมากขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องของการทำงานเชิงลึกมากขึ้นเพราะว่าปกติเรามีกรพาณิชย์นะครับในระดับประเทศที่มีกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานราชการอื่นร่วมกับเอกชนโดยเฉพาะสมาคมสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น สภาหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือสมาคมธนาคารไทย หรือว่า สมาพันธ์ SME แห่งประเทศไทยและเอกชนอื่นที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศนะครับ แต่ว่าประเด็นส่วนใหญ่ก็เป็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของ ภาพรวมให้กับ ผู้ประกอบการทั้งประเทศรวมทั้งเกษตรกรแต่ว่าพอมาลงลึกในระดับภูมิภาคก็จะได้นำปัญหาเชิงลึกเข้ามาพิจารณามากขึ้นอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกที่มีการประชุมกรพาณิชย์ในระดับภูมิภาคคือภาคใต้ที่หาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะได้มีการนำประเด็นรายละเอียด ในแต่ละจังหวัดหรือว่าในกลุ่มจังหวัดเช่นชายแดนภาคใต้เข้ามาพิจารณาหารือผลทั้งหมดก็เหมือนกับที่ผมแถลงให้ทราบอันนี้ก็จะช่วยให้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยได้รับประโยชน์โดยตรงมากขึ้น ถัดจากนี้ผมต้องการส่งเสริมให้มีความเข้มข้นขึ้นโดยให้มีการแยกหมวดการส่งออกสินค้าฮาลาลออกมาโดยเฉพาะเพื่อจะได้มีตัวชี้วัดและก็มีการ ตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนเฉพาะฮาลาลมากขึ้นเพราะว่าสินค้าฮาลาลเนี่ยมีตลาดใหญ่มาก คือตลาดมุสลิม ซึ่งจะมีทั้งในตะวันออกกลางในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน รวมทั้งแม้แต่ประเทศจีน ซึ่งมีหลายมณฑลที่มีอิสลามเยอะมากเช่นมณฑลกานซู่นะครับอันนี้มีอิสลามเยอะและเรากำลังจะเซ็นมินิ FTA กับมณฑลกานซู่กับประเทศกับกระทรวงพาณิชย์ไทยซึ่งอันนี้เป้าหมายก็คือต้องการไปเปิดตลาดฮาลาล จังหวัดชายแดนใต้ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นฮับในการผลิตสินค้าฮาลาลป้อนตลาดโลกได้ ต้องยอมรับความจริงว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมีผลกระทบอย่างยิ่งต่อราคาน้ำมัน ทั่วโลกนะครับไม่เฉพาะประเทศไทยเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะมีผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต เงินเฟ้อส่วนสำคัญก็มาจากราคาน้ำมันแล้วก็ไปกระทบราคาสินค้าแต่ว่าราคาสินค้านั้นผมก็พยายามดู ว่า สินค้าหมวดสำคัญสำคัญ18หมวดที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันและการดำรงชีพเนี่ยอันนั้นก็จะกำกับราคาไว้ การปรับราคาจะต้องขออนุญาตและจะต้องมีการยื่นต้นทุนที่พิสูจน์ได้ว่ามันปรับสูงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญและจำเป็นต้องปรับจริงๆนะครับจึงจะพิจารณาเรื่องไข่เนี่ย ราคาก็ยังถือว่าไม่ได้สูงเกินกว่าราคากำกับไข่นะครับ ส่วนในเรื่องของปุ๋ยอันนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรานำเข้าปุ๋ย 100% เราผลิตปุ๋ยเคมีเองไม่ได้นะครับนอกจากปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรแล้วก็ยังผลิตได้ไม่พอใช้จำเป็นต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเป็นหลักแต่ว่าในส่วนพาณิชย์เนี่ยเราก็พยายามที่จะกำกับราคาดูตลอดว่าถ้าจะขอปรับราคาปุ๋ยเนี่ยก็จะต้องแจ้งต้นทุน ขอเอกสารตามข้อเท็จจริงว่ามันปรับสูงขึ้นไปเท่าไหร่ยังไงจะอนุญาตให้ปรับได้มากน้อยแค่ไหนยังไง ความจริงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งในภาคของ ผลิตภัณฑ์ คือสินค้าแล้วก็บริการ นะครับ สำหรับ สินค้าเนี่ยก็มีหลายตัวสินค้าฮาลาลนี่ก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในการที่จะ ใส่ อัตลักษณ์ของความเป็น มุสลิม ภาคใต้แล้วก็ปัตตานีนี่ก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอา ศิลปะวัฒนธรรม ต่างๆใส่ลงไปในสินค้าฮาลาลได้นอกจากนั้นสินค้าภาคใต้อื่นๆที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เสื้อผ้า ในเรื่องของ อาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในส่วนภาคใต้อันนี้ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ การบริการโดยเฉพาะการท่องเที่ยวอันนี้ก็สามารถที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์ใส่เข้าไปได้ ในการที่จะร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่สามารถทำได้ทั้งหมดหลายรูปแบบ เรื่องวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครที่ทำงานแล้วไม่มีปัญหาประสบปัญหาได้หลายพรรคการเมืองก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าปัญหาคนละข้อกันนะครับก็เป็นเรื่องปกติเมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็ต้องขับเคลื่อนเดินหน้ารับผิดชอบด้วยการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสงขลาก็ถือว่าเป็นจังหวัดเป้าหมายที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับคิดว่าแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่า เราก็จะต้องเดินหน้ากิจกรรมโดยต่อเนื่อง อย่างน้อยที่สุดเขต 1 2 3 เนี่ยตัวผู้สมัครก็มีชัดเจนแล้ว แล้วก็ได้มีการลงเดินในพื้นที่มาโดยต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็มั่นใจว่าเสียงตอบรับของพี่น้องชาวสงขลาสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ย จะดีขึ้นเป็นลำดับ